บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนา ของเซียนกรุงเทพฯเนาะพี่น้องเนาะ ของเซียนกรุงเทพฯนั่น จับคู่บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ ก็มีแต่ 84 เลขออก เลขมันออกกัน 83 เลขบนออก 302 เลขล่างออก 83 ของเซียนกรุงเทพฯนี่เลขวิ่งให้ 8 กับ 9 8 นี่มันลงล่างนะพี่น้อง 8 ลงล่าง ส่วนล่างนี่ให้วิ่ง 1 กับ 2 บัด 2 บัดไปขึ้นบน บ่เข้าเนาะพี่น้อง เลขมันออก เลขบนมันออก 02 เลขวิ่งนี่ ล่างนี่ให้ล่างขึ้นบน 2 บ่เข้า เข้าเลขวิ่ง ให้บนลงล่าง ให้ล่างขึ้นบน เอาเข้ามาตามกันต่อ วันพุธที่ 20 มีนา 2567 วันพุธที่ 20 ลาวพัฒนา ส่วนบน บนกับ บนวิ่งรูด บนวิ่งรูด 7 กับ 8 บนวิ่งรูด 7 กับ 8 งวดนี้เพิ่นมีเลขสามตัวให้สองคู่ ส่วนเลขสามตัวบนก็มี 6 7 เอ้ยบ่แม่น678นี่บ่แม่นเดิพี่น้อง เป็นเลขติดเลขวินนี่678นี่ โอ้678นี่เป็นเลขติดเลขวินพี่น้องบ่แม่นเลขสามตัว หรือว่าพี่น้องสิเอาไปจับ เฮ็ดเป็นเลขสามตัวก็ได้เนาะพี่น้อง เลขประกบเพิ่น ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ 0 1 2เลขประกบเพิ่น คันจับคู่ออกมามันก็ได้เก้าคู่เก้าหาง แต่แอดจะให้เบิ่ง ว่ามันเลขสามตัวว่าแม่นเลขประกบ หรือพี่น้องสิเอาไป จัดสามตัวกัน เลขประกบเด้อพี่น้องเลขประกบเลขติดเลขวิน ส่วนมันจับคู่ให้สี่คู่ตัวเน้นคือเก่าพี่น้อง70 71 80 81ที่นี่ก็มีตัวกันตัวร่อง ส่วนตัวกันของเพื่อนนั่น60 61อันนี้คือตัวกัน สี่คู่บนที่เป็นตัวเน้น70 71 80 81อันนี้คือตัวกัน60 61ส่วนล่าง วิ่ง 6 7 ล่างวิ่ง6กับ7เลขติดเลขวิ่น3 4 5 5 6 7เลขติดเลขวิ่น ส่วนจับคู่36 46 47 57อันนี้คือเพิ่นคัดให้ได้พี่น้องเพิ่นคัดเน้นให้แล้ว ที่นี่ก็มีตัวกัน ส่วนตัวกัน35 45ได้พี่น้องอันนี้ตัวกัน อันนี้ตัวกัน ส่วนตัวเน้นนี่4คู่บน เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ลาวพัฒนา วันพุธที่ 20 มีนา 2567 ของเซียนกรุงเทพ บนล่างเพิ่นให้วิ่งโอ้ย บนเพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 8 อันนี้เลขติดเลขวิ่นกะ 678 แล้วก็ 012 ส่วนจับคู่เพิ่นก็ให้ 70 71 80 81 ตัวกันนี่ 60 61 นะพี่น้อง ล่างวิ่ง 6 กับ 7 เลขติดเลขวิ่นกับ 3 4 5 แล้วก็ 5 6 7 เพิ่นจับคู่ให้กับ 36 46 47 57 ตัวกันเนี่ย 35 45ได้พี่น้องได้อ ของเซียนกรุงเทพที่เพิ่นส่งมาให้นี่พี่น้อง อ้าว เห็นบ่มันตัวน้อย ขนาดเราซูมเต็มจอมันก็ซ้ำนี่แล้วพี่น้องเนาะ ของเซียนกรุงเทพเอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง บ่มักก็ผ่านตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณเซียนกรุงเทพหลายๆครับผมที่ให้แนวทางลาวพัฒนา เมื่อแรก2 ทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องหมดมันๆแห้งๆปังๆกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านเฮาให้โชค คลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม